สวัสดีค่ะ วันนี้หม่าม้าและน้องเนื้อเพชรนะคะทำกิจกรรมการเป่าฟองนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะจะต้องมีหลอดสีสีนะคะกรรไกร นะคะปืนกาวค่ะ น้ำยาสำหรับทำฟองนะคะ การตัดหลอดให้ได้แบบนี้นะคะ เราจะตัดหลอดนะคะประมาณ1เซนนะคะ ใช้ปืนกาวนะคะ ยิงนะคะ ตัวหลอดเนี่ยติดกันให้เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็ทำการเทน้ำยาลงไปในถาด เราจะมาเป่าฟองให้ดูนะคะ เทน้ำยาเลย
4
ว้าเทน้ำยาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ
2 3
ทีนี้เราจะทำการเอาหลอดนะคะที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ย ชุบไปในน้ำยา แล้วก็ทำการ1 2 3ช่วยกัน
ว้าว ว้าว ว้าว
ว้าวเอาไหมเอาไหมเอาไหม ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน1 2 3ว้าวเยอะมากเลย
เพเป่า
เพชรเป่าเพชรเป่าอ่ะจุ่ม แรงๆว้าวเอาอีกเอาอีกยังไม่หมดยังไม่หมด
เหมือนกัน
เพชรจิ้มเพชรจิ้มมาช่วย
โอ้โห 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 สีส้มเหรอสีส้มเหรอ
ว้าวว้าวโอเคอันเดียว หมดแล้ว มาเทหมดแล้วระหว่างที่เล่นฟองนะคะ ให้น้องๆหนูๆนะคะ อยู่กับผู้ปกครองด้วย เพราะว่าเล่นเนี่ยบางทีน้องอาจจะเผลอดูดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอันตรายได้นะคะ การเล่นทุกครั้งก็ขอให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยค่ะหม่าม้ากับน้องเนื้อเพชรนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปนะคะ มาดูกันว่าหม่าม้าและเนื้อเพชรนะคะ จะมีกิจกรรมอะไรมาเล่นกันอีกนะคะ วันนี้นะคะหม่าม้าและน้องเนื้อเพชรนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ว้าว